วันนี้ค่ะจำเอารถตอนเดียวคุ้มๆมาให้ชมนะคะ ยางเป็นของมิชลินนะคะ แล้วก็ล้อกระทะแบบพ่นสีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็คือเสริมแหนบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เพิ่มในการบรรจุของลูกค้าผ่อนเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้น คุณลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับน้องจำบอยรถบ้านค่ะ วันนี้ค่ะจะมีอะไรที่คุ้มๆมาให้กับลูกค้านะคะ เอาถือว่าคืนกำไรให้กับลูกค้าดีกว่านะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนเนี่ยคะที่กำลังหารถนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ ประกอบธุรกิจนะคะ หรือว่าลูกค้าที่กำลังจะเป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะคะ เอารถไว้บรรทุกนะคะ วันนี้ค่ะจำเอารถตอนเดียวคุ้มๆมาให้ชมนะคะ คันนี้เลยค่ะ Toyota Vigo นะคะเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว J นะคะ ลูกค้ารถปี 2014 ค่ะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มจริงๆนะคะ ในส่วนของแถมของเขาที่ให้มากับเจ้าตัวรถนะคะ ตัวนี้จะยังเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนอยู่นะคะ กระจังหน้าตัวนี้จะยังเป็น สีดำนะคะ ลูกค้า ในส่วนของคันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกใสๆมาให้เลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นล้อกระทะนะคะ บอกเลยนะลูกค้าเอาไปเนี่ยคือพร้อมใช้งานเลยลูกค้าไม่ต้องไปเสริมเติมแต่งอะไรแล้วนะคะ ในส่วนของมือจับประตูแล้วก็ในส่วนของกระจกก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้จะตัดด้วยสีขาวดำนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อกระทะนะคะ ยางเป็นของมิชลินนะคะ แล้วก็ล้อกระทะแบบพ่นสีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะแม็กไลเนอร์นะคะแล้วก็บอกเลยนะคะว่าสภาพตามการใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าด้วยความที่ว่าน้องเป็นตอนเดียวแล้วก็เป็นรถบรรทุกนะคะ ได้รถตอนเดียวสภาพนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของคันนี้นะคะ บอกเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่เอาไปเนี่ยผ่อนน้อยมากลูกค้าคันนี้ผ่อนแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ ของแถมเนี่ยมีให้อีกมากมายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านล่างค่ะ ลูกค้าตัวนี้ก็คือเสริมแหนบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เพิ่มในการบรรจุของลูกค้าที่เวลาที่ลูกค้าเนี่ยจะขับรถไปส่งไกลๆนะคะ ก็สามารถเพิ่มปริมาณได้มากขึ้นนะคะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ในส่วนของด้านในค่ะ ด้วยความที่น้องเป็นตอนเดียวนะคะ ฟังก์ชันของเขานะคะ ก็จะยังเป็นแบบวิทยุอยู่นะคะ จะไม่ได้มีออปชันอะไรมากมายนะคะ แต่ด้านในคือบอกได้เลยนะว่าสะอาดสะอ้านนะคะ ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ในส่วนของเบาะคันนี้จะเป็นเบาะหนังให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่เอารถเนี่ยไว้ให้ลูกน้องใช้งานนะคะ ลูกค้าแล้วก็หรือไว้ใช้เองนะคะ ก็บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะผ่อนเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าได้รถปี 2014 ไปใช้นะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าในส่วนของคันนี้ ในส่วนของด้านคนขับก็จะเป็น กระจกแบบออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใน 2 คันนี้นะคะ รับประกันเลยว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมนะคะ เอาไปคือพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว เพราะว่าคันนี้ก็คือจบแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะได้แบบเฮ้ย ตู้ทงตู้ทึบนะคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้เลยนะคะ ลูกค้าถือว่าคันนี้เอาไปคือพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะจำบอกเลยนะคะว่าคุ้มมากๆเลยนะคะผ่อนเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นคุณลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาซื้อสดงบไม่เกิน 350,000นะคะคันนี้บอกเลยนะว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไม่ถึง 350,000 ไงคุณพี่อย่างที่แจ้งไปรถปี 2014 นะคะ เอาไปคือพร้อมใช้งานเลย ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าจะต้องเอาไปเสริมแหนบหรือเปล่าจะต้องเอาล้อไปผ่าหรือเปล่าคันนี้คือครบจบในคันเดียวแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังหารถไว้ใช้งานนะคะจำอยากจะให้ลูกค้าลองมาชมตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตอนเดียวของเรานะคะ ตอนนี้ที่มีตู้ทึบนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ2คันนะคะ ลูกค้าก็แล้วก็จะมีรีโวอีก1คันนะคะ แต่วันนี้ต้องเอามาให้ชมก่อนนะคะ เพราะว่าตอบโจทย์ใครหารถถูกๆนะ ลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ ลองมาชมคันนี้ก่อนนะคะสำหรับใครอยากได้ข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมนะคะ สามารถทักหาแอดมินได้ของเราเลยนะคะยินดีตอบ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ลูกค้าแล้วบอกเลยนะสำหรับใครที่จะมาชมรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะ หรือถ้าใครใกล้อยู่ที่สาขาไหนนะคะ ของเรามีทั้งหมด 4 สาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่ที่เพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็สาขาราชบุรีนะคะ สามารถนัดดูรถได้แต่ละสาขาเลยนะคะ รับประกันให้เลยว่าตัวนี้รถสวยจริง สภาพสวยจริงนะคะ หาไม่ได้แล้วลูกค้ารถคันนี้ได้ไปเนี่ยคุ้มจริงๆนะคะ กับเงินที่ลูกค้าจ่ายไปแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะจำนะคะ แล้วก็เจ้าโตโยต้าสุดหล่อคันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ